สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป .2/3 ทุกคนนะคะ มาพบกับครูหนึ่งนรภัทรแล้วนะคะในวันศุกร์วันนี้วันศุกร์วันที่ 14 นะคะ นักเรียนก็จะเรียนอักษร3หมู่ไป3เรื่องแล้วนะคะอักษร3หมู่และวันอังคารก็จะเป็นอักษรกลางวันพุธก็เป็นอักษรสูงและวันนี้วันศุกร์ก็จะเป็นอักษรต่ำนะคะอักษรต่ำนั้นมีกี่ตัว คุณครูให้ศึกษาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะในเรื่องของบทที่ 10 เรื่องของเด็กดีนะคะบทสุดท้ายก็จะมีวรรณยุกต์นะคะมีเรื่องวรรณยุกต์มีเรื่อง การใช้ตัวสะกดนะคะของอักษร3หมู่นะคะบทสุดท้ายพอดีเลยนักเรียนต้องไปติดตามนะคะส่วนจะมีกี่ตัวนั้นนะคะ24ตัวนี้นักเรียนจำให้ดีเทคนิคการจำนะคะ24ตัวนี้มีตัวอะไรบ้างนะคะประเดี๋ยวนักเรียนก็จะชมคลิปวิดีโอเพลงนะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ครูช่วงสุดท้ายนะคะนักเรียนจะให้ใบงานนักเรียนด้วยนะคะเชิญชมค่ะ
สูงกลางต่ำนี้อักษรไทยมีสูงกลางต่ำแบ่งเป็นสามหมวดให้จำอักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูงอักษรสูงมี11ตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลางอักษรกลางนั้นมี9ตัว ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนบากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำสามหมวดรวมกันพยัญชนะ
44 ตัว
สามหมวดรวมกันพยัญชนะ
44 ตัว
จากเพลงพยัญชนะและไตรยางศ์เรามาดูกันนะคะ ว่าพยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำมีอะไรบ้าง เริ่มจาก คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา หอนกฮูก เรามาดูกันนะคะ ว่าถ้านำอักษรต่ำไปผันจะเป็นอย่างไร อักษรต่ำสามารถผันวรรณยุกต์ได้3เสียงคือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี เมื่อพร้อมแล้วเรามาผันไปพร้อมๆกับตัวอย่างคำต่อไปนี้กันเลยนะคะ คำว่านา ผันได้เป็น นา หน้า น้า คำว่าทา ผันได้เป็น ทา ท่า ท้า คำว่างา ผันได้เป็น งา ง่า ง้า คำว่าฟา ผันได้เป็น ฟา ฟ้า ฟ้า คำว่าซึง ผันได้เป็น ซึง ซึ่ง ซึ้ง คำว่ายุง ผันได้เป็น ยุง ยุ่ง ยุ้ง คำว่าโซ ผันได้เป็น โซ โซ่ โซ คำว่าเทา ผันได้เป็น เทา เท่า เท้า มาถึงตอนนี้น้องๆคนเก่งลองบอกสิคะ ว่าอักษรต่ำผันได้กี่เสียง มาดูคำตอบกันนะคะ ว่าน้องๆจะตอบถูกหรือเปล่า อักษรต่ำสามารถผันได้3เสียงค่ะ คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี อักษรต่ำนั้น เมื่อเราผันด้วยวรรณยุกต์เอก จะออกเสียงโท และถ้าผันด้วยวรรณยุกต์โท จะออกเสียงตรี เช่น คำว่าทา ผันได้เป็น ทา ท่า ท้า คำว่าทา พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าท่า ผันด้วยวรรณยุกต์เอก จะออกเสียงโท คำว่าท้า ผันด้วยวรรณยุกต์โท จะออกเสียงตรี ผันอักษรต่ำเป็นแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ เรามาผันอักษรต่ำกันต่อนะคะ โดยคราวนี้จะเป็นอักษรต่ำที่มีตัวสะกดค่ะ คอน ผันได้เป็น คอน ค่อน ค้อน ทอง ผันได้เป็น ทอง ท่อง ท้อง นอง ผันได้เป็น นอง น่อง น้อง ฟอง ผันได้เป็น ฟอง ป้อง ฟ้อง มวล ผันได้เป็น มวล ม้วน ม้วน ทุ่ง ผันได้เป็น ทุง ทุ่ง ทุ้ง แลง ผันได้เป็น แลง แล่ง แล้ง รอง ผันได้เป็น รอง ร่อง ร้อง ช้าง ผันได้เป็น ชาง ช่าง ช้าง พาน ผันได้เป็น พาน พ่าน พาน ราง ผันได้เป็น ราง ร่าง ร้าง ราย ผันได้เป็น ราย ร่าย ร้าย ก่อนจากกันวันนี้เรามาทบทวนเกี่ยวกับการผันอักษรต่ำกันนะคะ อักษรต่ำผันวรรณยุกต์ได้3เสียงคือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ผันด้วยวรรณยุกต์เอกจะออกเสียงโท ผันด้วยวรรณยุกต์โทจะออกเสียงตรี เช่น คำว่าทา ผันได้เป็น ทา ท่า ท้า คำว่าทา พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าท่า ผันด้วยวรรณยุกต์เอก จะออกเสียงโท คำว่าท้า ผันด้วยวรรณยุกต์โท จะออกเสียงตรี ทบทวนการผันอักษรต่ำแล้ว ก็มาทำกิจกรรมสนุกๆ เพื่อทบทวนกันนะคะ รู้จักกับอักษรต่ำและการผันอักษรต่ำแล้ว คนเก่งอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรคะนักเรียน นักเรียนดูคลิปวิดีโอแล้วนะคะในเรื่องของอักษรกลางอักษรสูงและอักษรต่ำวันนี้นะคะคงจะเป็นความรู้ให้นักเรียนไปปรับใช้ในวิชาของคุณครูท่านอื่นๆนะคะ ในการเขียนการอ่านนะคะนักเรียนขอให้นักเรียนนี้อ่านคล่องเขียนคล่องนะคะถ้านักเรียนผันได้นะคะนักเรียนผันอักษรได้นะคะอักษรสามหมู่ของเราเป็นบทสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับป.2 นี้นะคะนักเรียน มันมีกี่ตัวคะนักเรียนทั้งหมดสรุปแล้ว มี24ตัวใช่ไหมคะจะมีตัวอะไรบ้างนั้นนะคะคุณครูฝากใบงานให้นักเรียนทำนะคะ2ใบงานนะคะ ใบงานที่1ให้นักเรียนเทคนิคการจำนะคะ อักษรต่ำคืออะไรให้นักเรียนเขียนในช่องมานะคะและมีกี่ตัวครูจะทำรูปไว้ให้และนักเรียนใส่ตัวอักษรลงไปนะคะ24ตัวนะคะส่วนใบงานที่2นะคะให้นักเรียนระบายสีภาพ ภาพและอักษรนะคะ อักษรต่ำ นะคะทั้งหมดเลยนะคะคำใดที่มีอักษรต่ำให้นักเรียนระบายสีให้ถูกต้องนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคุณครูในวันจันทร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ